สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาทำวิเคราะห์หลักสูตรครุศาสตร์ อุตสาหกรรมไฟฟ้าหลักสูตร 4 ปีกันค่ะ วิเคราะห์โครงสร้างของหลักสูตรนะคะ หลักสูตรครุศาสตร์ อุตสาหกรรมไฟฟ้า ระดับปริญญาตรี 4 ปี มีจำนวนหน่วยกิตรวมตลอดหลักสูตรไม่น้อยกว่า 135 หน่วยกิต แบ่งได้ดังนี้ค่ะ 1. หมวดวิชาศึกษาทั่วไปจำนวน 30 หน่วยกิต คือกลุ่มวิชาสังคมศึกษา 3 หน่วยกิต กลุ่มวิชามนุษยศาสตร์ 6 หน่วยกิต กลุ่มวิชาภาษา 12 หน่วยกิต กลุ่มวิชาคณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์ 9 หน่วยกิตค่ะ 2 นะคะ หมวดวิชาเฉพาะด้าน 99 หน่วยกิตค่ะ คือ กลุ่มวิชาชีพครู 34 หน่วยกิต กลุ่มการฝึกประสบการณ์วิชาชีพครู 12 หน่วยกิต กลุ่มวิชาครูชีพครูพื้นฐาน 22 หน่วยกิต วิชาชีพเฉพาะสาขา 65 หน่วยกิต กลุ่มวิชาพื้นฐานเฉพาะสาขา 16 หน่วยกิต กลุ่มวิชาบังคับเฉพาะสาขา 40 หน่วยกิต กลุ่มวิชาเลือกเฉพาะสาขา 9 หน่วยกิตนะคะ ส่วนหมวดที่ 3 นะคะ คือหมวดวิชาเลือกเสรี 6 หน่วยกิตค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นองค์ประกอบหลักสูตรนะคะ แบ่งออกเป็น 8 หมวดนะคะ ดังนี้นะคะ หมวดที่ 1 นะคะ ข้อมูลทั่วไปคือ ชื่อหลักสูตร ชื่อปริญญาและสาขาวิชา จำนวนหน่วยกิตที่เรียนตลอดหลักสูตร สถานภาพของหลักสูตร อาชีพที่สามารถประกอบได้หลังสำเร็จการศึกษา สถานที่จัดการเรียนการสอน ผลกระทบ วิชาเอก รูปแบบของหลักสูตร ความพร้อมในการเผยแพร่หลักสูตร ข้อมูลเกี่ยวกับอาจารย์ผู้รับผิดชอบหลักสูตร การพัฒนาที่จำเป็นในการวางแผนหลักสูตร ความสัมพันธ์กับหลักสูตรอื่นที่เปิดสอนนะคะ หมวดที่ 2 นะคะ คือข้อมูลเฉพาะของหลักสูตร คือ ปรัชญา ความสำคัญ และวัตถุประสงค์ของหลักสูตร แผนพัฒนาปรับปรุงหลักสูตร หมวดที่ 3 ค่ะ ระบบการจัดการศึกษา การดำเนินงาน และโครงสร้างของหลักสูตร ระบบการจัดการศึกษา คือ การดำเนินการหลักสูตร และอาจารย์ผู้สอน องค์ประกอบเกี่ยวกับประสบการณ์ภาคสนาม ข้อกำหนดเกี่ยวกับการทำโครงงานหรือวิจัยค่ะ หมวดหมู่ที่ 4 นะคะ ผลการเรียนรู้ กลยุทธ์ การสอนและการประเมินผล การพัฒนาคุณลักษณะพิเศษของนักศึกษา การพัฒนาผลการเรียนรู้ในแต่ละด้าน แผนที่แสดงการกระจายมาตรฐานการเรียนรู้จากหลักสูตรสู่รายวิชา หมวดหมู่ที่ 5 ค่ะ หลักเกณฑ์ในการประเมินผลการศึกษา คือกฎระเบียบหรือหลักเกณฑ์ในการให้คะแนนหรือเกรด กระบวนการทวนสอบมาตรฐานผลสัมฤทธิ์ของนักศึกษา เกณฑ์การสำเร็จการศึกษาตามหลักสูตร หมวดหมู่ที่ 5 การพัฒนาคณาจารย์ คือการเตรียมการสำหรับอาจารย์ใหม่ การพัฒนาความรู้และทักษะให้แก่อาจารย์ หมวดหมู่ที่ 6 การพัฒนาอาจารย์ คือการเตรียมการสำหรับอาจารย์ใหม่ การพัฒนาความรู้ความทักษะแก่อาจารย์ หมวดหมู่ที่ 7 ค่ะ การประกันคุณภาพหลักสูตร คือการกำกับมาตรฐาน บัณฑิต นักศึกษา อาจารย์ หลักสูตร การเรียนการสอน การประเมินผลการเรียน ส่วนหมวดหมู่ที่ 8 นะคะ คือการประเมินและปรับปรุงการดำเนินการของหลักสูตรนะคะ นี่คือจะเป็นหมวดสุดท้ายค่ะ คือหมวดที่ 8 นะคะ คือการประเมินประสิทธิผลของการสอน การประเมินหลักสูตรภาพรวม การประเมินผลการดำเนินงานตามรายละเอียดของหลักสูตรนะคะ ผลสรุปเกี่ยวกับการวิเคราะห์หลักสูตรค่ะ หลักสูตรครุศาสตร์อุตสาหกรรมไฟฟ้ามีเรียนอยู่ที่ 166 หน่วยกิต ถ้าเรียนจบหลักสูตรที่กำหนดไว้จบมาจะมีงานและอาชีพที่มั่นคง จุดเด่นของหลักสูตรค่ะ จะมีการพัฒนาศักยภาพของนักศึกษา ให้มีองค์ความรู้ในด้านวิชาชีพครู และในด้านเฉพาะทางได้ดีค่ะ ขอขอบคุณค่ะ